สวัสดีจ้าทุกๆคน ตอนนี้ลวนก็อยู่ที่สนามบินฮีทโธรว์แอร์พอร์ตที่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ เพื่อจะเดินทางไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองซูริกจ้า ขึ้นเครื่องที่Terminal 5 นะจ๊ะ นี่ก็เป็นภายในสนามบินนะจ๊ะ เป็นภายในที่ให้คนเขาเช็คอินนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นช่องทางเข้าไปข้างในดิวตี้ฟรีไปรอเครื่องนะจ๊ะ ลวนก็จะเข้าไปช่องนี้เลยจ้ะ ตอนนี้ลวนก็เข้ามาข้างในที่สนามบินแล้วนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นแถวดิวตี้ฟรีจ้ะ ตอนนี้ลวนก็จะเดินหาเลาจ์ของ British Airways นะจ๊ะ เพื่อจะไปกินข้าวเที่ยงจ้ะ เพราะว่าวันนี้ลวนขึ้นเครื่องเลทสายหน่อยจ้ะ ปกติเวลาลวนเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็จะนั่งเครื่องตอนเช้านะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น British Airways Lounge จ้ะ เป็น British Airways Lounge นะจ๊ะ คือว่าเราไปนั่งพักเครื่องที่นี่ได้จ้ะ แล้วก็มีอาหารให้เรากินหลายอย่างนะจ๊ะ อันนี้ก็บริเวณข้างนอกของ Lounge ที่ลวนจะเข้าไปนะจ๊ะทุกคน ก็มีอาหารหลายอย่าง แล้วแต่เราจะเลือกกินนะจ๊ะทุกคนจ้า อันนี้ก็จะเป็นพวกชีส ก็มีคริสป์ ก็มีหลายๆอย่างนะจ๊ะ ก็แล้วแต่บางทีอันนี้มันเป็นช่วงเที่ยงนะจ๊ะ ที่ลวนไปนี่นะจ๊ะ รอเครื่อง เพราะว่าจะขึ้นเครื่องประมาณเกือบ 2 ทุ่มจ้ะ ทุ่มกว่าๆจ้ะ นี่ก็เป็นอาหารที่เลาจ์ของ British Airways นะจ๊ะทุกคน มีอาหารหลากหลายอย่างนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกินชนิดไหนแบบไหนนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มจ้ะ แก้วน้ำแล้วก็น้ำดื่ม ผลไม้นะจ๊ะ อันนี้เป็นเครื่องแอลกอฮอล์หลายๆอย่างจ้ะ ที่เราเลือกดื่มกินได้เลยนะจ๊ะ พวกแอลกอฮอล์นะจ๊ะ แถวๆนี้ที่เขาวางไว้นะจ๊ะ
Stop will be for all C gates.
นี่ลวนก็ จะพอออกมาข้างนอกเลาจ์แล้วนะจ๊ะ
If your flight is departing from B or C gates,
เพราะ ว่า ลวนจะต้องนั่ง เครื่องไป
please board the next
ที่ซูริกนะจ๊ะ อันนี้ลวนก็มารอมาขึ้นรถไฟนะจ๊ะทุกคน เราต้องนั่งรถไฟไปอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ รถไฟภายในสนามบินนะจ๊ะ ตอนนี้ลวนก็อยู่ในรถไฟจ้ะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะจ๊ะ
48.
รถไฟที่รถขึ้นแต่ข้างนอกรถไฟนี้คนเยอะจ้ะ ก็นั่งไปสักระยะหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเพื่อจะไปหา gate 40 B47 จ้ะ เพราะว่าลวนต้องขึ้นไปซูริก B47 นะจ๊ะ แล้วก็เดินทางลวนก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปข้างในเครื่องบินแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นช่องที่เดินเข้าไปในเครื่องนะจ๊ะ นี่จ้ะเพราะว่าเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน เครื่องนี้ลวนนั่ง 1A จ้ะ ที่นั่งก็สะดวกสบายนะจ๊ะ เพราะว่าเป็น Business Class นะจ๊ะ
In charge of the cabin crew team is
ระยะเวลาเดินทางจาก
And alongside Monica, we've got Michael, Lucy and Gillian.
ลอนดอน ฮีทโธว์ Airport ไปซูริกก็ประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 10 นาที แต่บางเที่ยวที่ลวนเดินทางไปนะจ๊ะ บางครั้งก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับ 25 นาทีจ้ะ ในระหว่างที่เครื่องจะขึ้นนะจ๊ะ take off นะจ๊ะลวนก็เอาบรรยากาศข้างนอกเครื่องมาให้ทุกๆคนได้ดูนะจ๊ะ บรรยากาศข้างนอกเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เครื่องที่ลวนนั่งนี้อีกไม่นานก็จะ take off นะจ๊ะ
Whenever you seated. It must remain securely fastened whenever the seatbelt sign is on. When opening overhead lockers, please take care as items may have moved and could fall out and cause injury. As a reminder, smoking, including cigarettes, vaping, and the use of other smoking devices, is not permitted at any time whilst on board.
หลังจากขึ้นเครื่องได้ระยะหนึ่งเขาก็เสิร์ฟน้ำดื่มแล้วก็อาหารว่างนะจ๊ะ รวนก็เลือกเอาน้ำส้มจ้ะ หลังจากนั้นเขาก็เสิร์ฟอาหารเย็นจ้ะ อาหารเย็นเขาก็ จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน รวนก็ขอกินอาหารเย็นก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า หลังจากอาหารเย็นเขาก็จะถามเครื่องดื่มจ้ะ ว่าเราจะเอาน้ำชากาแฟ
Bis 25 Minuten.
ที่นั่งก็สะดวกสบายดีจ้ะ ตอนนี้เครื่องก็ใกล้จะลงแล้วนะจ๊ะ จะถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วจ้ะ
Sollte sich an alledem noch irgendetwas ändern,
เพราะว่ามาถึงสวิต เซอร์แลนด์ก็
melde ich mich umgehend bei Ihnen.
เป็นเวลาของสวิตเซอร์แลนด์ช้ากว่าอังกฤษไปชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้ก็ เป็นบรรยากาศบนเครื่องบิน มองข้างล่างก็เป็น สนามบินของซูริกจ้ะ
Switched off. When it is safe to do so, please take care when opening overhead lockers, as items may have moved and could fall out, causing injury. You may now make and receive calls as well as use all data services on your handheld electronic devices.
ตอนนี้ลวนก็ ออกจากเครื่องบินแล้วนะจ๊ะ ก็เดินทางไป ขึ้นรถไฟจ้ะเพราะว่ารถไฟนี้เป็นรถไฟภายใน สนามบินนะจ๊ะ ก็ระยะทางเดินของรถไฟนี่ก็ไม่ไกลหรอกจ้ะ ตอนนี้ก็ ออกมาจากรถไฟแล้วนะจ๊ะ เพื่อจะเดินไป ถ้าใครมีกระเป๋าก็ ไปเอากระเป๋านะจ๊ะ อันนี้ก็อยู่ที่ ที่เขารับกระเป๋านะจ๊ะ แต่รวนก็ไม่มีกระเป๋าอะไรหรอกจ้ะ เพราะว่า มีกระเป๋าแค่สะพายแค่นั้นเลยจ้ะ นี่ก็เป็น Airport Shopping นะจ๊ะ ที่ Airport Shopping ก็จะมีห้างสรรพสินค้าหลาย ๆ อย่างจ้ะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะจ๊ะ พอดีลวนก็จะไปซื้อตั๋วที่นี่นะจ๊ะ เพื่อจะเดินทางไปซูริก HB นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นตู้ที่ซื้อตั๋วจ้ะ อันนี้ก็ ลงไปข้างล่างนี้ก็จะเป็นรถไฟนะจ๊ะ นี่รถไฟก็ มาพอดีเลยจ้ะ นี่ลวนก็นั่งอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จาก
16 service
ซูริก
Zurich
Airport ไปซูริก HB ก็
Main Station
ใช้ระยะเวลาไม่นานหรอกจ้ะ ประมาณ 10 กว่านาทีถ้าลวนจำไม่ผิดนะจ๊ะ นี่จ้ะลวนจะไปซูริก HB นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถึงซูริก HB เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะไปเดินไปโรงแรมที่พักจ้ะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่พักอยู่นะจ๊ะ ห้องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้จ้ะ เพราะมันเป็นครึ่งของอพาร์ตเมนต์แล้วก็ครึ่งของโรงแรมนะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะจ๊ะ ออกจากซูริก HB รถไฟนะจ๊ะ ก็แป๊บเดียวจ้ะ ลุงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคน ก็ขอบพระคุณที่มารับชมนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย